ผมตัดสินใจ
ยังขอบคุณทุกกำลัง
เดินออกจากเทวาลัย
ใจ ที่มอบให้
ขึ้นมาบนหมอลำคณะเสียงอีสาน
ไม่มีวัน จาง นานเพียงใด
หมอลำ
ยังยืนข้างทาง
ที่ผมรัก
บ่วางบ่ปาลา
หมอลำ ที่พ่อผมรัก
ไป พวงมาลัย
หมอลำ
ที่แฟนฝากถึง
ที่แม่ผมรัก ผมไม่สามารถ
ยังตราตรึงในลมหายใจ
ยืนมอง ให้หมอลำคณะเสียงอีสานที่ผมรัก
ขอบคุณเด้อ ขอบคุณหลายๆ
เจ็บปวดไปมากกว่านี้ได้แล้ว
ที่บ่ทิ้งกัน จากวันนี้
การตัดสินใจครั้งนี้ของผม
ขอใช้ทุกอย่างที่มี
มันแลก แลกมาด้วยบทบาทหน้าที่ที่ผมที่เคยเป็น
แทนความดี ที่ยังรักกัน
แต่
ที่ยังมีกัน
ด้วยความหมอลำคณะเสียงอีสาน
เรื่อยไป
คือมรดกคือภูมิปัญญาของคนอีสานคือความภาคภูมิใจของคนอีสานเพราะฉะนั้น
แฟน
การแลกครั้งนี้ของผมโคตรคุ้มค่าเลยครับ
ที่ยังห่วงใย เสมอ ที่บ่
ผมร้องเพลงบ่เป็น ลำบ่เป็นครับ
ยังขอบคุณทุกกำลังใจ
แต่คนที่ทำให้เป็นคนนี้
ที่มอบให้ไม่มีวัน
ผู้ชายผู้นี้น้อยผู้นี้แหละครับ
จาง นานเพียงใด
จะพาเสียงอีสานไปยุคทองตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปครับ
ยังยืนข้างทาง บ่วางบ่ปาลาไป